เขาถามว่าอย่างคนท้องนะฮะ
ตอบแทนได้ไหม
<laughs> คนท้องเนี่ยหลวงตาเขาสามารถไปงานเช่นว่างานสีดำได้ไหมงานที่ว่าไม่ดีได้ไหมคนท้องนะฮะ
อะไรนะ
คน สามารถไปงานสีดำได้ไหมงานศพอะไรเงี้ย
ได้หมดแหละ ห้ามอะไรเขาไม่ได้ห้ามเนี่ย
อ๋อเขากลัวว่าไปแล้วเดี๋ยวไม่ดีต่อเด็กในท้องอะไรเงี้ย
ไม่เกี่ยว <laughs> มันไม่เกี่ยวหรอกนะ
อ๋อ แล้วคนท้องแล้วเราสวดมนต์ไปด้วยเนี่ย
อ๋อนั่นได้ค่ะ เพราะมันอยู่ในท้อง มันเป็นส่วนหนึ่งของท้องนะ
ครับอืม
เพราะจิตเราควบคุมธาตุทั้งสี่อยู่นะ เวลาเราสวดมนต์หรือเรา กินเหล้าหรือเราอะไรก็ตาม มันก็ไปกระทบกับลูกในท้องอยู่แล้ว
อืมครับ อ่าถ้าหากว่าคนที่เรารู้จักนะฮะหลวงตาคือชอบพูดเรื่องไม่ดีของคนอื่นแต่เราอ่ะก็ก็ไปฟังด้วยเราอ่ะจะติดกรรมนั้นไหมฮะ
เราก็เป็นพวกเดียวกันไง
ฮะ
เราก็บันทึกไง ถ้าเราบันทึกแล้วเราไม่ต่อ มันก็จบที่เราไง
อ๋อ
ถ้าเราบันทึกแล้วเราต่อ มันก็ไปเรื่อยๆไง
ครับ อืม
<laughs> มันเป็นสายใยแห่งกรรม
ต่อ ครับอืม แล้วคนที่เขาบอกว่าคนที่ชอบพูดให้คนเหมือนทะเลาะกันให้คนไม่ชอบกันคนเกลียดกันอะไรอย่างเงี้ย
เขา อยู่ลำบาก เกิดลำบาก
อยู่ลำบากอืมฮะ
อนาคต ใช่ อยู่ที่ไหนก็ลำบาก
ครับ
อยู่ไม่เป็นที่ร้อน
ร้อน
ใช่
อืม
เพราะทำให้คนอื่นร้อนน่ะ
ครับ
ตัวเองก็ร้อนอยู่แล้ว
และ เขาถามเรื่องกรรมเนี่ยอย่างเช่นว่ากรรมไม่ดีที่เราทำในชาติปัจจุบันณตอนนี้เนี่ยหรือกรรมดีก็ตามมันจะส่งผลช้าเร็วขึ้นอยู่กับอะไรฮะ
ขึ้นอยู่กับ ตาหูจมูกลิ้นกายจากรูปรสกลิ่นเสียง กรรมที่เราทำในอดีตอะ คือปัจจุบันเนี่ยคือ อดีตอะ
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยมาจากอดีต แต่การกระทำปัจจุบันเนี่ยคืออนาคต ถ้าในอดีต เรามองเห็นอะไรก็ตาม ที่เราเคยทำเนี่ย อดีตมันก็จะขึ้นมา
อืม
เราก็เยอะเลยแล้วเราทำได้อย่างเงี้ย นั่นก็คืออดีตไง
ครับ
เหมือนผัวเมียด่ากันนั่นแหละอย่างนั้นแหละ
อ๋อ
สายใยแห่งกรรมมันก็ขึ้นทันทีอ่ะ ทีนี้หลวงปู่ท่านไม่ให้ ไม่ให้ย้อนอดีต ท่านให้สวดมนต์
ครับ
สวดมนต์ฮะเวลาสวดมนต์เนี่ย อดีตมันไม่มีอดีตที่ไม่ดีไม่มี มันก็จะห่างจากกายกรรมวจีกรรม ห่างจากมโนกรรม เราห่างมันนะ
ครับ
เพราะเราสวดมนต์อยู่ เนี่ย ถ้าเราสวดบ่อยๆล่ะ มันก็ห่างบ่อยๆ
ไม่ให้ย้อนอดีตหมายถึงว่าไม่กลับไปคิดในเรื่องของอดีต
ใช่ โดยเฉพาะคลื่นที่ไม่ดีเนี่ย
ครับ
ให้มันอยู่อย่างเดิม
โอ้
เข้าใจไหมมันแก้ไขไม่ได้หรอก แต่ให้มันอยู่อย่างเดิม
ครับ
อย่าให้มันเพิ่ม
อืม
ถ้าถ้าเราคิดเนี่ยมันก็เพิ่มอ่ะ มันบันทึกใหม่อ่ะ
อืมครับแค่นึกถึงเรื่องไม่ดีที่เราเคยทำไว้หรือคนเคยทำกับเรา
ถ้าเรานึกมันก็มาแหละ
ฮะอ๋อ
มันไม่มาเปล่าๆนะ
ครับ
มันมาด้วยความ ไม่ชอบอ่ะ มันมาด้วยความโกรธอ่ะ
อืม ครับ
มันเพิ่มเพิ่ม
แล้วอย่างความสุขในอดีตล่ะเช่นว่าเคยมีความสุขมากเลยในอดีตแต่ปัจจุบันมันไม่มีแล้วแต่กลับไปคิดถึงความสุขในอดีตที่เคยมีฮะ
สวดมนต์มันก็มา
อ๋อ
เพราะนั้นบางคนสวดมนต์ทำไมมันสงบเร็ว
ครับ
เพราะในอดีตเขามี อดีตเนี่ยมัน มันคือปัจจุบัน ถ้าเราทำปัจจุบันนะมันก็ดึงอดีตอะ
ครับ อืม ทำปัจจุบัน
อดีตปัจจุบันอนาคตมันก็ว่าไล่กันไปเรื่อยๆแหละ
ครับ
อดีตคือปัจจุบัน การกระทำปัจจุบันคืออนาคต
ครับ เรื่องของสายใยกรรมในครอบครัวนะครับเช่นว่าพ่อแม่ลูกหรือญาติพี่น้องที่เกิดมาในครอบครัวตระกูลเดียวกันเนี่ย คือเกิดมา โดยอะไรทำไมถึงโดยอะไรได้บ้างเนี่ยสายใยแบบไหนฮะ
โดยสาย สายใยแห่งกรรมทั้งดีหรือไม่ดี
ทั้งดีและไม่ดี
ถูก
ครับ
สายใยแห่งกรรมทั้งดีหรือไม่ดีถ้าดีกับครอบครัวนั้นก็ปกติ ถ้าไม่ดีครอบครัวนั้นก็ทะเลาะกันด่ากันหรืออาจจะฆ่ากัน
โอ้ แล้วทำไมบางคนถึงเกิดมาในครอบครัวที่มีสายใยที่ดีทำไมบางคนถึงไม่ดีอันนี้มันเกิดจากอะไรที่เป็นตัวดึงมาในการเกิด
กรรมไง
กรรม
กรรมทั้งดีหรือไม่ดีไง ตัวกรรมนี่เป็นตัวดึงอะ
อืม ครับ
ถ้าเราไม่นึกมันจะมาไหม ไม่มา
อ่า จำเป็นไหมว่าพ่อแม่เราในชาตินี้ก็ต้องเป็นพ่อแม่เราในชาติก่อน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 ไป
เป็นไปได้ อาจจะเป็นเมียเราก็ได้
โอ
อาจจะเป็นญาติเราก็ได้
้
เป็นน้าเป็นหลานสายใยแห่งกรรมมาทุก
ครับอืมแต่มันต้องมีกรรมสักอย่างหนึ่งที่มันเคยข้องเกี่ยวกันมา
ทุกอย่างมีเหตุมีผลนะ
ฮะ
พุทธศาสตร์พระพุทธเจ้าท่านสอนเรื่องเหตุผล
อืม
สอนการเวียนว่ายตายเกิดสอนเรื่องของกรรม
ครับ
สอนเรื่องนรกสวรรค์ โดยเฉพาะการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ย สำคัญสุดๆเลย เพราะว่าทุกคน เกิดมาแล้วต้องตาย ตายแล้วไปไหนสำคัญนะฮะ ไม่ใช่ไม่สำคัญ เพราะเราไม่รู้นะถ้าเราไม่ฝึกเราจะไม่รู้เลย ถ้าออกจากร่างแล้วเราจะไปไหนอ่ะ เราจะรู้ไหม
ไม่รู้
<laughs> ถ้าเราไม่ฝึกยังไงก็ไม่รู้ ถ้าเราฝึกจะรู้
ครับ ทำไมต้องเปิดบทสวดมนต์ฟังตอนนอนด้วยครับหลวงตา
เรา ไม่อยากฝันร้ายฮะ
อืม
เราไม่อยากฝันร้าย
ครับ
เราอยากบันทึก ความดีที่เราทำในในในความฝัน
ครับ
ลองเปิดทุกวันเนี่ยหรือไม่ก็สวดตอนที่นอน
ครับ
สวดบ่อยๆจนหลับ ในอนาคตมันจะไม่ฝันร้ายเลย
โอ้
เพราะคลื่นของจิตเนี่ยมันจะไปกับพระ
คลื่นของจิต
ใช่
คลื่นจิตสุดท้ายก่อนนอน
ถูก ตอนที่มันจะหลับ
ครับ
มันจะไปกับพระ จะไปทำบุญมั่ง บางคนเคยเรียนอาคมมาก็จะไปเรียนอาคมมาตุ
ไปตามคลื่นเก่า
ใช่
โอ้
เมื่อก่อนที่หลวงตาสวดแล้วหลับนะ บางคืนเนี่ย ฝันว่าไปเทศนะฮะ คนเต็มเลย ไม่รู้เอาอะไรมาเทศอะก็คือมันฝันนะ
โอ้ ครับ
เทศไป
อืม
สนุกดีนะ
ครับ คือคนที่ฝันเนี่ยไม่ว่าฝันเห็นหลวงตาฝันเจอพระฝันไปงานบุญฝันไปทำงานก็คือคลื่นสุดท้ายเนี่ยถือว่าเขาไปคลื่นดีเนี่ย
คือมันมีสายใยอ่ะ ปกติมนุษย์นี่นะ ไม่มีใครรู้หรอกว่าตัวเองจะหลับเมื่อไหร่รู้ไหม
ไม่รู้ฮะ ตามไม่ทัน
<laughs> ขนาดหลับยังไม่รู้ฝันแล้วจะรู้ไหมเราจะฝัน
ฮะ กำหนดกำหนดความฝันก็ไม่ได้
ไม่รู้ มันต้องมีสายใยอ่ะ มันถึงจะฝัน สายใยจากอดีตสายใยจากอนาคตหรือจากปัจจุบัน
อืมครับ
เหมือนคนเล่นไพ่ประจำเนี่ยลองหลับดิ เดี๋ยวมันก็ละเมอแจ็คแหม่มคิงอยู่นั่นน่ะ <laughs> มันตามไปกลางคืนมันเป็นสายใยอะตุ๊
อ๋อ ครับ โอ้ เวลาสวดมนต์บทพระมหาจักรพรรดิทุกครั้งหมาจะหอนทุกครั้งเลยค่ะก็เลยกลัวนะหลวงตา
ทำไมอ่ะ
สวดปุ๊บหมาหอนปั๊บนะครับ
หมามันหอนไม่เกี่ยวกับเรามันเกี่ยวกับหมา หมามันอาจจะเห็นอะไรก็ได้
อืม ครับ เจ้ากรรมนายเวรนะครับ เวลาเราแผ่ให้เขาเนี่ยแต่เขาไม่รับเราจะมีวิธียังไงให้เขารับบุญจากเราฮะหลวงตา
ยากนะโต้
ครับ
เราไม่รู้ว่าเรามีเจ้ากรรมนายเวรไหม เราไม่รู้ว่าในอดีตเราเคยฆ่าใครไหม
ครับ
ฆ่าสัตว์ไหมลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามอะไรไหมเรายังไม่รู้ ชาติแล้วเรายังไม่รู้ บางคนก็ไม่มี แต่บางคนก็มีมาก มันมีเนี่ย แล้วมันอยู่ที่ไหน
ครับ
มันก็เวียนว่ายตายเกิดเหมือนกับเราเลยแหละ
อืม
ใช่ไหม หลวงปู่ท่านอธิบายบอกว่าเจ้ากรรมนายเวรตัวเองทำมันละ ใครฆ่ามันเนี่ย มันมีอยู่สองสามภูมิ ที่จะต้องเล่นเองได้ ก็คือสัมภเวสี เปรต อสุรกาย ถ้ามันเป็นเทวดาหรือพรหมเนี่ยถามว่ามันจะ มันแม่ไหมมันอโหสิกรรมแล้ว
ครับ
ถ้ามันเป็นมนุษย์ ไม่รู้จะเจอกันหรือเปล่า
อืม
ถ้ามันอยู่ข้างล่างล่ะ
ครับ
ก็ไม่เจออีก คือเองระวังที่สุดคือเนี่ยตัวเนี้ย ตัวเปรตอสุรกายกับสัมภเวสีเนี่ย ซึ่งมันอยู่ติดมนุษย์เนี่ย ถ้าเองเคย เคยทำร้ายเคยฆ่าเขาเนี่ยรับรอง ไม่ตายกับคางเหลืองอ่ะ
ครับ โอ้
ถ้าเองไม่มีพระอยู่นะ ถ้าเองไม่สวดมนต์
ครับ
ถ้าเองไม่มีของดีอยู่อย่าง อย่างที่ครูบาอาจารย์เขาอธิบายนั่นแหละ
อืม แล้วทำกรรมแบบไหนถึงเรียกขั้นว่าจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรซึ่งกันและกันได้อะมันต้องกรรมลักษณะแบบใดฮะ
ภูมิที่ตกเจ้ากรรมนายเวรที่ตกอย่างที่หลวงตาอธิบายเนี่ยนะ ถ้าเราสวดมนต์บ่อยๆเนี่ย เขามาสวดกับเรานะ
จากจากกดกดโกรธกันเกลียดเกลียดกันนะฮะ
ถูก ถูก
อืม
เพราะเขามีอารมณ์เป็นทุกข์อยู่แล้วไง
ครับ โอ้
เพราะเขาน้อมเมื่อไหร่เขาก็ไปเมื่อนั้น
สำคัญคือเขาจะน้อมเมื่อไหร่
ถูกต้องฮะ
อืม
ทำยังไงให้มันน้อมแค่นั้นเอง
ครับ สวรรค์เขาถามว่าสวรรค์หกชั้นกับชั้นพรหมเนี่ยฮะ คือมีลักษณะต่างกันยังไงทำไมบางคนถึงอยู่แค่สวรรค์ทำไมถึงไม่ขึ้นไปชั้นพรหมอะไรเงี้ย
ชั้นพรหมมันขึ้นง่ายๆที่ไหนตุ
นะฮะ
มันต้องเข้าใจชั้นพรหม เป็นชั้นที่ไม่มีเพศ เป็นชั้นที่ไปโดย การบริกรรม การฝึกสมาธิ เข้าใจไหม คนที่ขึ้นพรหมอารมณ์เป็นพรหมนะนะสังเกตตัวเองไหม คนที่มีอารมณ์ ไม่รำคาญ เนี่ยคนฝึกกรรมฐานมานานๆเขาเนี่ย ยังรำคาญไหม
ครับ
ถ้ายังรำคาญอยู่ <laughs> ไม่จึงพรหมนะทุก
อ๋อ อ่าผมมีชีปัญหาชีวิตหนักมากหาทางออกไม่ได้
บวชดิ
โอ้
อ้าว
ฮะ และเขาบอกว่าอยู่ๆก็ถูกดึงมาทางธรรมโดยมีหลวงปู่ดู่เป็นองค์นำแสดงว่าหลวงปู่มาช่วยใช่ไหมครับ
หลวงพ่อท่านเป็นโพธิสัตว์นะฮะส่วนใหญ่ ท่านไม่อยากให้ ทำอันตรายตัวเอง เพราะมันเป็นผล ไปยาว
ครับอืม
ยาวนะตุ สมัยก่อนบางคนจะฆ่าตัวตายเนี่ยมันที่ฝันเห็นท่านนะฮะ
ครับ
ท่านก็บอกว่าข้าชื่อดูเองอย่าไปทำถ้าอยู่วัดสแก
โอ้ ฮะ
ก็ฝันมันก็มาหาท่าน ท่านก็ให้สวดมนต์
อืม ครับ
มันก็หยุดการฆ่าตัวตาย
โอ้โห
ถ้ามันฆ่าตัวตายเนี่ยมันก็ไปยาวเลยอะ ชีวิตมันยาวเลย
ก็เหมือนคนนั้นที่มาเจอหลวงตาที่กำแพงเพชรที่บอกว่าหลวงตาไปเข้าฝันเขาจะฆ่าตัวตายอยู่แล้ว
ใช่ วันนี้มาหรือเปล่าไม่รู้
โอ้ อ่า มาสวดมนต์เนี่ยฮะหลวงตาแล้วเจอคนคนหนึ่ง พอเราได้พูดถึงเขาเนี่ย แล้วเขาบอกว่าก็ขนลุกพอได้มาเจอหน้ากันจริงๆปรากฏว่าอยู่ๆก็ร้องไห้ขึ้นมาเฉยเลยเนี่ยทั้งๆที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเนี่ย
ความผูกพันในทุก ถ้าเห็น เพียงแต่เห็นกันเนี่ยบางครั้งอดีตมันก็ขึ้นมาแล้วฮะ
เห็นปุ๊บ
ใช่
อดีตขึ้น
เพราะปัจจุบันมันคืออดีตไง ทำไมเวลาเราไปไหนเห็นคนบางคนทำไมเราไม่ชอบมันอ่ะ ก็แสดงการทำกรรมไม่ดี
อืม
กันมาตั้งแต่อดีตอ่ะ
ครับ
ไม่เคยเจอกันเลยแต่เห็นหน้าแล้วไม่ชอบอ่ะ นั่นแหละคือสายใยแห่งกรรม
โอ้ ฮะ ทำยังไงให้พรุ่งนี้มีโชคนะฮะหลวงตา
ถ้าอารมณ์ดีฮะ
อารมณ์ดี
ทำยากนะอารมณ์ดี
มันต้องอารมณ์ดีประมาณไหนฮะ
ประมาณไหนอ่ะ ประมาณอยู่กับจักรพรรดิอ่ะ
อ๋อ
ประมาณอยู่กับหลวงปู่
ครับ
คือประมาณสวดมนต์บ่อยๆอ่ะ
<laughs> โอ้
โอ้เลขดีเลย บอกไปทุก
ขอให้บอกเลยนะฮะ แจ้งยอด ยอดบุญเมื่อกี้นะครับพระป่าสามัคคีกำแพงเพชรครั้งที่ห้านะฮะ สามแสนสามหมื่นสี่พันแปดร้อยเก้าสิบเก้าจุดสองห้านะฮะสา
สา ธุ อาย้ำอีกทีคนกำลังรอจดนะลูก
สามสามสี่แปดเก้าเก้าจุดสองห้านะฮะสามสามสี่แปดเก้าเก้าจุดสองห้า
สาธุพรุ่งนี้รวย
มีหลายเลขนะระวังเลขข้างเคียงหลวงตาบอก
มีเลขอยู่หกตัว
โอ้ถ้าออกหกตัวนี้ก็
หกตัวเท่านั้น มีสามมีสี่มีแปดมีเก้าแล้วมีสองกับห้า
ครับ มีคนถามว่าเวลาที่เราก่อนสวดมนต์นะฮะ ศีลข้อสามที่กล่าวทำไมถึงเป็นอภัมมจริยาแทนกาเมสุมิจฉาจารา
อ๋อ ท่านให้เปลี่ยน
ครับ
ท่านให้เปลี่ยน ตอนเราสวดมนต์เราก็เป็นอาภัมมจริยาอยู่แล้ว เราไม่ได้ผิดศีลอยู่แล้ว
ครับ อ๋อ อ่า ตอนที่ เขาบอกตอนที่หนูน้อมอาราธนาถึงสมเด็จองค์ปฐมหลวงปู่ดู่และหลวงตา แล้วก็อธิษฐานขอเรื่องงานนะฮะ พอน้อมจิตไปหาหลวงตาอยู่ๆใจก็เต้นแรงจิตก็เย็นขึ้นมาจิตก็ยิ้ม แสดงว่า สิ่งที่เราน้อมไปเนี่ย มันจะเป็นจริงหรืออาการนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงฮะหลวงตา
ถ้าเรานึกอะไรมันมีมีมีความรู้สึกมีอาการ นั่นคือเรารับคลื่นได้ เรารับพลังงานของคลื่นได้
ครับ อืม
เมื่อเราสวดมนต์เนี่ย สวดมาตั้งนาน ทำไมไม่มีความรู้สึกอะไร
ครับ
คุณสังเกตไหมบางคนนะ แต่เวลาร้องเพลง ทำไมมีความรู้สึกเลย
ครับ
ร้องเพลงกับสวดมนต์ต่างกันตรงไหน ไม่ต่าง แต่การร้องเพลงก็คือการความเคยชินในอดีตเนี่ย แต่การสวดมนต์ก็คือ ยังไม่ชินนะ
ครับ
มันต้องใช้เวลา
ถ้าหากมีคนถามว่าทำไมเวลาเราทำอะไรเราถึงต้องน้อมบารมีพระพุทธเจ้าต้องน้อมบารมีครูบาอาจารย์ เนี่ย
ถามดีนะเนี่ย
นะครับ
ถามว่าโลกเนี้ย เวลาการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ย เราเอาอะไรไปไหม
หมายถึงว่าทำไว้ แล้วก็เอาอะไรไป
เราไปแต่ความรู้สึก
ครับ
เราทำกรรมดีหรือไม่ดีมันก็อยู่ในโลกเนี่ย ไม่ได้ไปไหน
ครับ
ครูบาอาจารย์ในอดีตอย่างพระพุทธเจ้าหรือพระ โพธิสัตว์หรือพระ ปัจเจกภูมิหรืออะไรเนี่ยช่วงที่ท่านเวียนว่ายตายเกิดท่านสร้างบารมีเนี่ย ถามว่าท่านเอาไปด้วยไหม ทิ้งไว้ในโลกนะ เพราะฉะนั้นโลกนี้เราถึง มันไม่ใช่ของใครนะ